ไม่ต้องกลับมา เมืองทองประกาศตัดขาดดัง วัน ลัม ชี้คุยกันในศาล ยังคงเป็นประเด็นที่แฟนบอลให้การจับตามองว่าสุดท้ายแล้วปัญหาระหว่างดัง วัน ลัม ผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามกับสโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ต้นสังกัดในศึกโตโยต้าไทยลีกจะจบลงอย่างไร ล่าสุดนายทวารวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างอิสระ เดินทางไปพักผ่อนเที่ยวทะเลอย่างสบายใจกับแฟนสาว ซอนยา ฟิตเนสไอดอลสุดเซ็กซี่ แถมยังมีการโพสต์ภาพลงในโลกโซเชียลทำให้แฟนบอลเมืองทองไม่โอเคกับการกระทำนี้ โดยถึงตอนนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ที่นายด่านวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ยังคงไม่เข้ามารายงานตัวซ้อมกับทีม ทั้งที่ยังเหลือสัญญาอยู่กับสโมสร ขณะเดียวกัน เจ้าตัวก็อ้างว่าได้ยกเลิกสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านอังเดกูชิน เอเย่นของนายด่านเวียดนาม ออกมาย้ำอีกครั้งว่า ดัง วัน ลัม ได้ยกเลิกสัญญากับกิเลนผยองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านทางอีเมลสองครั้ง เนื่องจากทางต้นสังกัดค้างจ่ายเงินเดือนค่าเหนื่อยสองเดือน ในเวลาต่อมา รณฤทธิ์ ซื่อวาจา ผู้อำนวยการเมืองทองได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่า ทางสโมสรยังคงยืนยันว่าไม่ได้ยกเลิกสัญญาแต่อย่างใด และไม่ได้ค้างจ่ายเงินเดือน แต่เป็นการขอพักชำระ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละเดือนเท่านั้น และพร้อมจ่ายในเดือนมกราคมนี้ ก่อนที่เมื่อสองวันก่อน ปีบางปะกง คอลัมนิสต์ชื่อดัง ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่วิ คุณลวิโหลทอง บิ๊กบอสใหญ่ของกิเลนผยอง เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งได้ข้อสรุปว่าคงไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นอีกแล้ว ทุกอย่างปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการที่ทำเรื่องฟ้องร้องไปถึงฟีฟ่าเท่านั้น สำหรับดัง วัน ลัมที่มีคุณพ่อเป็นชาวเวียดนาม และคุณแม่เป็นชาวรัสเซีย เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสปาร์ตักมอสโก ก่อนย้ายมาสร้างชื่อกับไฮฟงซิตี้ในวีลีก จากนั้น เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดก็คว้าตัวมาเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งของทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนถูกมาริโอ ยูรอฟสกี้กุนซือคนใหม่ดับเป็นมือสองในช่วงปลายปีที่ผ่านมา